พายุแมตโมทำฝนตกหนัก หกถึงเจ็ด ตุลาคม กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าพายุไต้ฝุ่นแมตโมอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรง เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางซีทางตอนใต้ของจีน มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว โดยไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยจากอิทธิพลของพายุทำให้ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งด้านรับมรสุมของภาคตะวันออก มีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง